ผมนายแพทย์ปราโมท ธนาศุภกรกุล เป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์มหาวิทยาลัยบูรพา มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกระดูกเท้าและข้อเท้า ตำแหน่งของเอ็นร้อยหวายนะครับจริงๆแล้วก็อยู่ตรงจุดเกาะของส้นเท้าครับ ปกติเอ็นร้อยหวายเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อด้วยกัน2ส่วนนะครับมารวมกันแล้วก็เป็นเส้นเอ็นสานต่อกันแล้วก็เกาะอยู่ที่จุดส้นเท้า ฟังก์ชันของมันเนี่ยก็คือช่วยทำหน้าที่ในการ ยกส้นเท้าขึ้นจากพื้น ลักษณะของเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยสิ่งที่เราเจอได้ก็คือว่ามักจะเจ็บที่เท้าส้นเท้าหรือบางคนเนี่ยจะตึงมาถึงที่ตรงน่องได้นะครับ ก็นอกจากกลุ่มนักกีฬาครับก็อย่างเช่นพวกผู้สูงอายุครับเช่นพวกเบาหวาน พวกคนที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะหรือว่าพวกที่ใช้รองเท้าผิดประเภทหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเช่นรองเท้าส้นสูงพนักงานออฟฟิศที่ใส่รองเท้าพื้นแข็งประจำพวกนี้ก็จะเกิดได้เหมือนกันครับ อาการที่เราจะรู้ว่าคนไข้เป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบแล้วเนี่ยก็คือเดินแล้วจะรู้สึกเจ็บส้นเท้า ตำแหน่งของส้นเท้านะครับต้องแยกนะครับเพราะว่าจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายกับเอ็นใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันต่อเนื่องถึงกันก็คือบางทีจะเจ็บด้วยกันได้ครับเจ็บที่ keyword ที่อยากให้มองคือเจ็บตรงส้นเท้า แล้วก็ทางด้านหลังของข้อเท้าครับบางคนอาจจะรู้สึกตึงสะท้านขึ้นมาถึงน่องได้เวลาเดินทุกครั้งที่เวลาเดินให้ระวังสังเกตไว้ ระดับของเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยเราจะพบได้ด้วยกัน3ระดับครับระดับที่1เนี่ยพบได้ประมาณ 10-15% เป็นการอักเสบของปลอกหุ้มเอ็นพวกนี้เป็นระยะเริ่มแรกถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภายใน 1-2 อาทิตย์ก็น่าจะหายได้ครับในระยะที่2พบได้บ่อยๆเลยประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นการอักเสบของตำแหน่งของตัวเอ็นร้อยหวายเองซึ่งจุดที่อักเสบเนี่ยประมาณสัก 2-6 เซนจากจุดเกาะด้านล่างขึ้นมาเหตุผลที่เป็นแบบนั้นเพราะว่า area ตรงนี้ไม่ค่อยมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเวลามีการอักเสบแล้วจึงทำให้เกิดการหายได้ช้านะครับ ระยะที่3พบได้ก็ประมาณสัก30 บวกๆครับ 30% บวกๆเนี่ยพวกนี้ก่อปัญหาได้ให้เราค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นที่ตำแหน่งจุดเกาะเลยนอกจากเลือดมาเลี้ยงไม่ค่อยดีแล้วแล้วก็เวลาการรักษาต้องใช้เวลารักษาที่ค่อนข้างเนิ่นนาน ก็สำหรับการรักษาเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยมีด้วยกัน2ลักษณะนะครับแยกเป็นผ่าตัดกับไม่ผ่าตัดการรักษาแบบไม่ผ่าตัดเนี่ยก็คือสอนคนไข้ยืดเอ็นร้อยหวายให้ดีสอนคนไข้ยืดเอ็นใต้ฝ่าเท้าให้ดีนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นใช้รองเท้าที่เหมาะสม keyword ที่ผมจะสอนคนไข้คือใส่รองเท้าส้นเตี้ยหัวกว้างพื้นนุ่มๆถ้าเป็นคุณผู้หญิงหลีกเลี่ยงรองเท้าส้นสูงนะครับพนักงานออฟฟิศหลีกเลี่ยงรองเท้าพื้นแข็งไม่ควรใช้สำหรับเรื่องการประคบเนี่ยครับผมแนะนำว่าถ้าไม่มีอาการปวดบวมแดงร้อนเนี่ยประคบอุ่นนะครับการประคบอุ่นจะช่วยเพิ่มให้เลือด flow มาที่ตำแหน่งนี้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าคนไข้เนี่ยมีอาการปวดบวมแดงร้อนณขณะนั้นประคบเย็นเข้าไปเพื่อลดอาการปวดลดอาการบวมพอยต์หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำฝากบอก ประชาชนทั่วๆไปนะครับคือผมไม่อยากให้ฉีดยาในตำแหน่งนี้เลยสิ่งที่คุณจะเจอเนี่ยระวังในเรื่องของสเตียรอยด์ซึ่งตำแหน่งเนี้ยฉีดไม่ได้นะครับขอฝากไว้มันมีโอกาสหายปวดระยะสั้นแต่เอ็นมันจะมีการฉีกขาดและเปื่อยแน่นอนส่วนใน part ของการผ่าตัดก็คือขึ้นอยู่กับว่ามีการบาดเจ็บอย่างไรบ้างสิ่งที่เราอาจจะต้องทำได้ก็คือผ่าตัดเย็บซ่อมเอ็นร้อยหวายกระดูกงอกก็อาจจะต้องมีการเจียกระดูกให้เรียบแล้วก็เย็บแต่งเอ็นให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรามีอาการเจ็บส้นเท้าเจ็บตำแหน่งหลังเท้าเนี่ยไม่มั่นใจให้มาพบแพทย์นะครับหมอจะได้ช่วยแนะนำปรับพฤติกรรมจะได้หายนะครับปล่อยเรื้อรังไว้มีโอกาสให้เส้นเอ็นจะอักเสบเรื้อรังมีการฉีกขาดเป็นลำบากยุ่งยากในการรักษาต่อไปนะครับ